ด่านพรมแดนคลองลึกที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันต่อนะครับมาแล้วครับมีเจ้าหน้าที่ของฝั่งเขมรเนี่ยมากันประมาณสัก10คนได้เดินทางเข้ามาวันนี้เขาไม่เบี้ยวนัดนะครับวันนี้เขามากันตามนัดเลยเพราะงั้นแปลว่าพรุ่งนี้เราน่าจะเริ่มที่จะปักหมุดชั่วคราวได้แล้วนี่แหละฮะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะครับหลังจากที่มีการเลื่อนประชุมออกไป1วันครับวันนี้มาแล้วครับเดินทางมาประมาณสัก10คนได้บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะครับตอนประมาณสัก 8:54 นาทีบริเวณด่านพรมแดนคลองลึกที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกัมพูชาเขาก็มีทีมสำรวจเนี่ย10 คนครับเดินทางผ่านที่บริเวณด่านพรมแดนคลองลึกเพื่อที่จะประชุมกับทีมไทยตามนัดหลังจากที่เลื่อนประชุมเมื่อวานนี้เขาก็อ้างแล้วครับว่าเขาเนี่ยไอ้ส่งใบรับรองด้านข้อกำหนดทางเทคนิคเทคโนโลยีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ทันการประชุมในครั้งนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันต่อกระบวนการสำรวจแล้วก็จัดทำหมุดชั่วคราวอย่างเร่งด่วนในบริเวณหลักเขตแดนที่ 42 ถึง 47 พื้นที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ววันนี้ก็มีพันเอกเกรียงไกรบุญเติมผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์กรมแผนที่ทหารกองทัพไทยในฐานะของหัวหน้าคณะปฏิบัติงานนะครับมีพลเอกยุทธพลสุจริตแม่กองสนามสำรวจแล้วก็จัดทางด้านของทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชากรมแผนที่ทหารกองทัพไทยด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีทางด้านของพันเอกสุภกฤษเอกสิริครับหัวหน้าชุดสำรวจนะครับพันเอกบัญชาชาญฉลาดรองทางด้านของผู้บังคับการกองกำลังบุรพาครับมีปลัดจังหวัดสระแก้วผู้แทนจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีนายอำเภอโคกสูงเนี่ยร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ฝ่ายกัมพูชาครับมีหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการกัมพูชารวมไปถึงผู้อำนวยการฝ่ายสำรวจมีหัวหน้าทีมสำรวจร่วมจากกัมพูชาแล้วก็รองปลัดของที่จังหวัดบันเตียเมนเจยแล้วก็ยังมีผู้แทนกองกำลังทหารของกัมพูชาการประชุมเนี่ยอาจจะประชุมนะฮะคาดว่าจะประชุมเพื่อที่จะเปรียบเทียบข้อมูลแล้วก็ยืนยันข้อมูลก่อนสำรวจและปักหมุดชั่วคราวหลังจากนั้นจะมีการประชุมตอนประมาณสัก 9 โมงยาวไปจนถึงช่วงเที่ยงวันพรุ่งนี้ 19 พฤศจิกายนน่าจะเริ่มปักหมุดชั่วคราวได้ต่อไปคือก่อนหน้านี้การที่เขมรดึงเรื่องประชุมขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม1วันเนี่ยลักษณะของเป็นการดึงเรื่องของการถ่วงเวลาไหมเรื่องนี้นะครับคุณวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันเคยตั้งข้อสังเกตครับเหตุผลของการเลื่อนมันไม่สมเหตุสมผลนะคือฝ่ายไทยเนี่ยส่งพิกัดให้กับเขมรเนี่ยรู้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆล่าสุดนั้นคุณวีระให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวใหญ่บอกนะครับถึงแม้เขมรจะมาตามนัดวันนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขมรจะยอมไทยดังนั้นต้องจับตาดูท่าทีต่อเพราะที่ผ่านมาเขมรไว้ใจไม่ได้ฟังเสียงคุณวีระดูหน่อยนะครับ
มันมามันก็ไม่ได้หมายความมันจะตกลงแล้วเราต้องฟังก่อน <laughs> เดี๋ยวว่ามันจะคุยกันตกลงกันได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะคิดว่าจะตุกติกอะไรอีกไหมคะหรือมีแผนอะไร
ก็น่าจะนะเราก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ มันมามันก็ไม่ได้หมายความมันจะตกลง
อ้าวนี่แหละครับคือต้องบอกเลยนะครับว่ามันมาเนี่ยก็มันอาจจะไม่ได้ยอมเราก็ได้นะครับคือเมื่อวานนี้ครับคุณวีระเองก็เดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดสระแก้วไปพบกับคุณปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อที่จะร้องเรียนปัญหากรณีที่ปัจจุบันเนี่ย แม่อันนี้มันมาอีกแล้วยังมีเจ้าหน้าที่รัฐเก็บสวยในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับมีข้อมูลบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยเขาถูกกล่าวหานะครับว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวด้วยนี่ฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวนี่เป็นปัญหาชายแดนที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สักทีนะครับ